นกนางนวลหลายพันหลายหมื่นตัว มารวมกันณสถานที่แห่งนี้ เพื่อนๆเคยมากันไหมครับ สำหรับวันนี้พี่จุ้ยและโทจะพาเพื่อนๆไปสถานที่นี้ครับ สถานตากอากาศบางปู แต่ก่อนรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆน้องๆช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่จุ้ยด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัย 90 ปีที่แล้วเลยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใจกลางจังหวัดสมุทรปราการเลยครับ ทุกคนดูจากบรรยากาศนะครับ มีทั้งครอบครัว มีทั้งคู่รัก และก็มีกลุ่มเพื่อนๆ มาพักผ่อน ที่สถานตากอากาศบางปูแห่งนี้ เต็มไปหมดเลยครับ วันนี้พี่จุ้ยมาในวันหยุดนะครับ เป็นวันเสาร์ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงนะครับ คนเยอะมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุ ที่นี่มีบริการรถรับส่งด้วยนะครับ พอเดินเข้ามาจนถึงจุดกลางสะพานนะครับ กลางสะพานจะมีร้านค้าสวัสดิการนะครับ ขายขนม เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ จะมีพวกอาหารให้นกนะครับ ถ้าพี่จุ้ยมองไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น เหมือนหนังไก่ทอดนะครับ เหมือนหนังไก่ทอดเป็นถ้วยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็นำไปให้อาหารนกนะครับ นกก็จะบินมากินนะครับ ไปโยนให้กับนกบ้างนะครับ ซึ่งนกที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นนกนางนวลที่บินมาจากทิเบตเลยนะครับ ประเทศจีนเลยนะครับ เกือบจะติดกับประเทศรัสเซียเลยนะครับ ทุกปีนะครับ นกเหล่านี้นะครับ จะหนีความหนาวมานะครับ ซึ่งประเทศในแถบทิเบตนั้นน่ะ จะเป็นช่วงที่แบบว่าหิมะ เยอะมากนะครับ หนาวมากก็เลยหนีมาเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับตัวเองที่ประเทศไทยแล้วไม่ได้มาแบบว่าหลักร้อยตัวพันตัวนะครับ มาเป็นหมื่นๆตัวเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ แวะมาเที่ยวได้นะครับ ที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ เที่ยวฟรีนะครับ เข้าฟรีเลยไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ หลังจากเราให้อาหารนกเสร็จแล้วนะครับ ก็มีจุดให้เราล้างมือนะครับ มีสบู่ให้มีน้ำให้เราล้างมือให้สะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้พี่จุ้ยได้เข้ามาที่ จุดของเรียกว่าเป็นสโมสรร้านอาหารของ สถานตากอากาศบางปูนะครับ แต่ว่าพี่จุ้ยไม่ได้เข้าไปถ่ายในด้านในของ จุดที่เขานั่งรับประทานอาหารกันนะครับ พี่จุ้ยเกรงใจเขา เพราะว่าเขานั่งกินกันอยู่แบบว่าเห็นกันแบบตัวเป็นๆแบบเดินผ่านกันเลยอะไรเงี้ย พี่จุ้ยก็ถ่ายบรรยากาศด้านนอกมานะครับ ก็จะมีหอประวัติศาสตร์ว่าใครเป็นผู้สร้างสถานตากอากาศบางปูแห่งนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นรถรับส่งสำหรับผู้สูงอายุที่แบบว่าเดินไม่ไหวอะไรเงี้ยก็บริการฟรีนะครับ อันนี้ฟรี สำหรับตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว พี่จุ้ยขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป สวัสดีครับ